สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Sà·sǒm·sàp รายการสอนคำศัพท์และสำนวนไทย พร้อมประโยคง่ายๆที่นำไปใช้ได้จริง ในภาษาไทย เรามีการสร้างคำด้วยการนำคำมูลที่มีความหมายเหมือนกันหรือคล้ายกันมารวมเข้าด้วยกัน เป็นคำซ้อนที่มีความหมายชัดขึ้น และยังทำให้คำมูลซึ่งมีความหมายเป็นรูปธรรม กลายเป็นคำซ้อนที่มีความหมายในทางนามธรรมด้วย เช่น ใหญ่รวมกับโตเป็นใหญ่โต หรือเล็กรวมกับน้อยเป็นเล็กน้อย วันนี้เรามาดูคำซ้อนสามคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าอ่อนกันค่ะ อ่อนมีหลายความหมาย แปลว่านิ่ม ไม่แข็ง ไม่แก่ ไม่แรง หรือเปลี่ยนแปลงง่ายก็ได้ เช่น ไม้เนื้ออ่อน มะพร้าวอ่อน เด็กอ่อน หน้าอ่อน สีเหลืองอ่อน ใจอ่อน เป็นต้น เมื่อคำว่าอ่อน รวมกับคำว่าแอ ไหว และโยน จะมีความหมายว่ายังไง ลองคิดตามกันดูนะคะ คำแรกคือ อ่อนแอ คำว่าแอ พบในภาษาไทยถิ่นเหนือ แปลว่า เล็ก อ่อน อย่างคำเรียกลูกควายตัวเล็กว่าลูกแอ ซึ่งเมื่อนำมารวมกันเป็นอ่อนแอ จึงมีความหมายว่า มีกำลังน้อย ไม่แข็งแรง ไม่เข้มแข็ง คำนี้ใช้อธิบายได้ทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ต่อมาคือ อ่อนไหว คำว่าไหว แปลว่า สั่น สะเทือน เช่น ใบไม้ไหว แผ่นดินไหว เมื่อรวมกันเป็นอ่อนไหว จึงมีความหมายว่า มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายหรือ เซนซิทีฟ ซึ่งบางครั้งมีความหมายค่อนไปทางลบ และคำสุดท้ายคือ อ่อนโยน คำว่าโยน แปลว่า ทำให้เคลื่อนไหวจากที่เดิม เมื่อนำมารวมกันเป็นอ่อนโยน จะใช้ในความหมายเปรียบว่า มีท่าทาง การพูด หรือจิตใจที่ไม่แข็งกระด้าง โอนอ่อนไปตามความรู้สึกเห็นใจผู้อื่น เป็นคำที่มีความหมายในทางบวก ตัวอย่างประโยค เช่น ช่วงที่ฉันพักผ่อนน้อย ร่างกายอ่อนแอ เหนื่อยง่าย ไม่มีแรงทำอะไร จิตใจก็จะอ่อนแอตามไปด้วย ตอนที่ย่าไม่สบาย ฉันจ้างพี่หวานมาเป็นพยาบาลช่วยดูแลย่า เพราะเขาเป็นคนอ่อนโยน ใจดี เข้าใจคนป่วย หลายคนบอกว่าคุณชาลีเป็นคนแข็งนอกอ่อนใน เพราะภายนอกเขาดูเป็นคนเข้มแข็ง ไม่มีทางร้องไห้ให้ใครเห็น แต่พออยู่คนเดียว เขาก็มีด้านที่อ่อนไหว มีจิตใจที่ไม่มั่นคงได้เหมือนกัน ฉันคิดมาตลอดว่าตัวเองเป็นคนเข้มแข็ง แต่บางครั้งตอนดูหนังหรืออ่านหนังสือที่มีฉากเศร้าๆ ฉันก็ร้องไห้โดยไม่รู้ตัว จึงสังเกตว่าที่จริงแล้วตัวเองก็เป็นคนมีอารมณ์อ่อนไหว เป็นคนเซนซิทีฟเหมือนกัน ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบสำนวนที่ได้เรียนกันวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรายการ Sà·sǒm·sàp นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ